ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้พอดีมีประชุมนะคะ ก็เลยกลับมาพักผ่อนเร็วหน่อย <laughs> ก็ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ฟังเป็นแบบนิทานเนาะ พอดีว่า เปิ้ลได้ ไปอ่านเนาะ เหมือนคล้ายๆกราฟชีวิตนะ หรือว่าแบบ พวกพิมพ์เขียวชีวิตนะคะ ก็มันมีหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่พูดถึง เกี่ยวกับที่บ้านนะเนาะ เรารู้สึกมันกินใจอ่ะ ก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ หัวข้อนี้จะเกี่ยวกับ พ่อแม่เนาะ พ่อแม่นะคะ ก็ เขาก็บอกว่า เราเกิดมาเนี่ย พ่อมีลักษณะยังไง นิสัยยังไง แม่มีลักษณะนิสัยยังไงนะคะ ก็ค่อนข้างตรงนะคะ ก็อย่างพ่อใช่ไหม พ่อก็เขาก็บอกว่า เป็นเดอะแบกนะคะ เป็นผู้นำเนาะ เป็นคนที่แบกรับภาระทางบ้านนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีมากเนาะ อย่างพวกที่แบบว่า เวลาไป เขาเรียกว่าอะไร มีรถ เขาเรียกว่าอะไร มีอะไรที่จะต้องแบบ สมมุติเขาเรียกใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็จะไม่เอาเลยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ <laughs> แล้วก็ เขาก็จะมีศักดิ์ศรีของเขานะคะ แล้วก็ ส่วนแม่นะคะ แม่ก็ พีคมากตอนอ่านเนาะ เพราะว่า ในภาพลักษณ์ของเราก็คือแม่เป็นคนดุมากนะคะ เป็นคนดุแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยอ่อนโยนเนาะ ไม่ค่อยอ่อนโยน จะออกแบบแนวดุๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนในบ้านก็จะกลัวเนาะ พ่อก็กลัวนะคะ ลูกก็กลัวไปด้วยเนาะ ก็ แต่พออ่านข้อความเนาะ เขาก็บอกว่า แม่เป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์เปราะบางนะคะ ข้างนอกจะเหมือนแข็งนอกอ่อนในอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า พบกับอดีตที่เจ็บปวดมาเนาะ เจ็บปวดมาแล้วก็ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร เราก็จำได้ตอนเด็กๆอะเนาะ ว่าแบบว่าพ่อกับแม่เคยทะเลาะกันแบบ บ่อยมากนะคะ บ่อยมากๆเลยเนาะ แล้วก็แบบ แล้วเคยแบบมีครั้งหนึ่งที่แบบทะเลาะแบบรุนแรงนะคะ แล้วก็แบบว่า ถึงขั้นแบบว่า ต้องฉีกรูปฉีกอะไรกัน แนวนั้นนะ อันนี้จำความได้ตอนเด็กนะ เราก็รู้สึกย้อนกลับไปเนาะว่า ในเวลานั้นแม่เขาก็ไม่มีใครนะ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบ ถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้ใครฟังได้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าแม่ไปคุยกับป้าหรือไปอะไร แต่ว่าคิดว่าไม่คุยหรอกค่ะ เพราะว่าแม่เขากลัวว่า คนอื่นจะมองพ่อไม่ดีนะคะ เพราะว่า เขาก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบเรื่องในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเอาไปพูดข้างนอกเนาะ เราก็คิดว่าในขณะที่แบบว่า แม่อยู่ตรงนั้นน่ะ เขาอยู่ได้ยังไงนะ ถูกไหม เพราะว่านึกภาพออกไหมว่าพ่อเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นเสาหลักของบ้านถูกไหม ทุกคนก็จะเข้าหาพ่อถูกไหม พ่อก็มีลูกน้องเยอะแยะเนาะ มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ในขณะที่แม่แบบ ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย ลูกก็ยังไม่รู้ประสีภาษา <laughs> หมายถึง <laughs> ตัวเราเองนะ ตัวเรายังก็ไม่รู้ประสีภาษาอะไรเนาะ แต่ก็เห็นแบบแม่ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เด็กเนาะ ไม่รู้เรื่องเนาะ ก็เล่นเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนี้เรา มาอ่านดูนะ แบบ โอ้โห เราก็คิดว่าแม่เราก็เก่งเนาะ ผ่านมาได้ เรายังแบบว่า เรายังมีพ่อมีแม่ถูกไหม บางทีเรา ก็ระบายกับแกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เมาท์มอยให้แกฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถึงแบบว่า <laughs> ตอนนี้ไม่มีแฟนใช่ไหมไม่มีเพื่อน <laughs> เพื่อนก็มีน้อยเพื่อนไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็ที่ทำงานก็คือที่ทำงานเนาะ แล้วก็เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันเนาะ เราก็เลยรู้สึกถึงแม่เนาะ แต่ว่าเรายังมีพ่อมีแม่ไง เราก็ ระบายให้เขาฟัง แต่ว่า ตอนนั้นพ่อกับแม่เรา ที่ทะเลาะกันเขาก็ไม่มีใครอ่ะ เพราะว่า แม่กับพ่อเขาอยู่กินกันตั้งแต่อายุน้อยๆใช่ไหมอายุ 17-18 เงี้ยแล้วก็ พ่อก็ทำงานเนาะแล้วก็ มีพี่ชายก่อนนะคะ แล้วก็มีเปิ้ลเนาะ ก็ถ้าเทียบตอนนั้นก็คือเปิ้ลก็เกิดตอนที่แม่อายุประมาณ 22-23 เองนะ แล้วก็ไม่มีปู่มีย่านะคะ ตอนนั้นคือปู่ย่าเสียหมดแล้ว ตายายก็เสียหมดแล้วนะคะ แกก็เลี้ยงเรามาเนาะ แล้วก็มีป้าเนาะที่เปิ้ลถือว่าเป็นแม่นม <laughs> 2 คนนะคะ ก็เป็นป้าที่แบบผลัดกันมาช่วยเลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าโอ้พ่อแม่เราแม่เรานี่เก่งมากเลยนะ เพราะพ่อนี่เขายังแบบ เขา ก็มีงานนึกออกไหมแบบว่าทำงานของเขาเนาะ แต่แม่เนี่ยคือทะเลาะกับพ่อบ่อยมากเรื่องงานเนาะ พ่อก็เลยไม่ให้แม่ทำงาน <laughs> ให้แม่อยู่เฉยๆนะคะ แล้วแกก็ขายขนมแกไปนู่นนี่แกก็ทำของแกนะ แกก็อยู่ได้ อยู่ได้เก่งอะ ไม่รู้ระบายกับใครด้วย ไม่ได้ระบายกับใครด้วย เราก็ไม่รู้โมเมนต์นั้นเลยว่าแบบแม่ไปคุยกับใครระบายกับใครเนี่ย ไม่รู้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ mistake ไปเลยเนาะ เพราะตอนนั้นเด็กประมาณสักป3ป4นี่เนาะ ก็ยังรู้สึกว่า พ่อแม่เรานี่มันเราเก่งจริงเลยนะ แบบ เราถ้าเรารู้ว่าท่านรู้สึกยังไงนะ เพราะว่าเราก็ผ่านมาเนาะ รู้สึกเศร้านะคะ แบบว่า ที่ นับถืออะเนาะ ผ่านมาได้ ก็มาคุยต่อนะคะ แอบไปซับน้ำตามานิดนึง <laughs> ตาก็จะไม่ลืมอยู่แล้วเนาะ ก็ สรุปก็คือเราก็โตมาจากบ้านที่ เก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ หมายถึงว่าพูดปากไม่ตรงกับใจนะคะ ภาษาบ้านๆเนาะ ก็คือรู้สึกยังไงก็ไม่พูดกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ถนอมน้ำใจกันเนาะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร กลัวคำพูดจะทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลือกที่จะเงียบกันนะคะ ก็เลยเหมือนจะเป็นแบบปมหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าที่เราโตมาแบบนั้นเนาะ เราก็เลยใช้ชีวิตแบบนั้นกับแฟนเก่าเราที่ผ่านมาเนาะ คือเราจะพูดไม่ตรงกับความรู้สึก แล้วก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกที่แท้จริงไว้นะคะ ไม่ได้บอกว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ตามน้ำไป เอาพูดตรงๆเนาะ ตามน้ำไป แล้วก็พยายามทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกตรงๆก็คือเราเรียนรู้แบบนี้มาเนาะ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าวันนี้ หลังจากที่แบบว่าเราเติบโตขึ้นเนาะ เราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดที่เราคิดว่ามันถูกอะ มันก็ไม่ได้ถูก 100% เนาะ การที่เราเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไว้โดยที่ไม่ได้พูดออกมาจริงๆนะคะ มันเหมือนระเบิดเวลานะ ที่แบบทำให้เรา มันเขาเรียกอะไรกัดกินข้างในนะ แล้วก็แบบ สุดท้ายก็รู้ค่ะว่า เราต้อง หนึ่งต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนเนาะว่าเรามีปมตรงนี้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่เนาะ ก็พยายามพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแบบอ่อนโยนนะ ไม่ได้แบบโกรธพูดโกรธไม่ใช่นะ ก็คือแบบไตร่ตรองก่อนนะคะ แล้วก็พูดออกมาตามความรู้สึกที่เรารู้สึก อย่างเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับตรงนี้ เราจะไม่แบบตะโกนว่าไม่เอาไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะแบบมีสติเนาะ เราก็จะบอกว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆเริ่มจากตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็กำลังทำกับที่บ้าน <laughs> ให้เขาไปเปิดเผยความรู้สึกเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาดราม่าให้ฟังเนาะ <laughs> ก็รักเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคน